โอ้ย 70 ต้นต่อกอว่าซั่น ตาย
สวัสดีครับ ผมสุวรรณภูผาเมย แม่งบ่แล้วได้พี่น้องมื้อนี้พาดรสอนมันบ่ได้เมื่อจากพี่อาณาเพิ่นสิบ่ได้ลงไปภาคใต้แต่ว่ามื้อนี้สิพาเพิ่นมานับเบิ่งเขายังสงสัยอยู่ว่ามันสิได้น้อยหลายส่ำใดว่าซั่นดอกเตอร์เพิ่นว่า ก็เลยสิมาเบิ่งว่า
จะเห็นเป็นความจริงนะครับ
กอเขานี่มันสิได้จักกอนะ
จะไปเห็นที่ปัตตานียะลา
มันสิได้หลายเลยหน่อยส่ำใดดอกเตอร์เพิ่นสงสัยก็เลยมานั่งจ่อคอเบิ่งถาเบิ่งถานับให้พี่น้องเบิ่งคือกันได้นี่เอา
เอาสันนับเลยสัน
นับเลย 10
นับเบิ่งบ่
ฮะนับเราบ่นั่น
10
นับเบิ่งดอกเตอร์นับเบิ่ง
ละเอียดละเอียดเนี่ย
อย่าจู20
คัดไปให้เบิ่งพร้อม
30
30นี่เฮ็ดแห้งไรเขาห้องกำลังม่าน
40
ด็อกเตอร์
50 60 75พี่น้อง
โอ้
ก้อนนี่บอด็อกเตอร์
เฮ็ดจังไดบาดนี่
ตอนนี้ 75ครับ
ก้อนน่ะ 75
นี่กอบ่ได้ใหญ่แฮงปานใดนี่บ่
75นี่ครับนี่
ก็มีกอใหญ่กอน้อยแต่ว่ากอใหญ่นี่ก็หลายอยู่ครับประมาณ75
เออ โอ้
75แล้วครับนี่
70มัน60 70นี่แหละครับประมาณอยู่ในนี้
เอาโอ้ย โพดแล้วสิเอาเพชรภาคใต้ว่าซั่น
จะไปแถวปัตตานียะลา
เพิ่นสิไปแพร่ผายทั้งพุ่น
แกผายตอนนั้น
เอาด็อกเตอร์เบิ่งยืนเบิ่งมันกับเขาอันยืนเบิ่งซั่นน่ะ
บอกครับความสูงครับผมสูง180เซนครับ
<laughs> เบิ่งในความสูงนั่น
ก็เข่าเลยครับผม 180
เจ้ายื่นมือบังดอกเตอร์เจ้ายื่นมือบัง
เออ
ปัดโถเข่าสูงกว่าเจ้าคุณมาเย็น
โอ้ เออพุ่นแล้ว
ความสูงผม180ครับ
เออเบิ่งความสูงของเขา
โอ้
พี่น้องเบิ่งเอาครับ
หายของใจเราบ่บาดนี่
หายของใจผมสิไปให้พี่น้องยะลาปัตตานี พยายามเนาะครับ
โอ้
บางสอนดรสอนนี่ครับยะลาปัตตานีเบิ่งเอารอด
แถวนั้นมันซ้ำไหน เขาแถวนั้นซ้ำไหนดอกเตอร์
ฮะ ฮะ
เพียงแอว
โอ้ย
ยังเข่า
เขาฮ้อน
ฮะ
งามแล้วบ่ดอกเตอร์ซ้ำไหม
โอ้ยตอนนั้นเดียว ถ้าเข้าก็เขาไปต้องขามมันคอมันหวานอยู่เราพี่แต่เขาหาง
มันเป็นเขาจริงอยู่วันด็อกเตอร์เขาถามนั่น
บ่ ไม่เขากิ้งบ่พี่น้องนี่ง่วงมากนะครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งม่านมัน
โมเมนอ้อยเด้
นี่ครับนี่นะมันอ้อยเด้อนี่เด้อ
ผู้ลางคน ก็ว่าอ้อยเด้ดอกเตอร์
ห่วย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยฟ้าบะโกเลยนี่
บ่แล้ว
กินซี่เลยนี่
อินทรีย์โดยตรง
อินทรีย์ใบไม้
กินซี่
เลยของพ่อหลวง
ใบตอก
ไม่
เฮา
มูลสัตว์
ใบตอกนี่
เออ
มันหมู่นี่แม่นอีหลี
พูดหน้าเพิ่นเรื่องเดียวเบิ่งมันยาวส่ำใด
บางม่านมันประมาณ2
ม่านมันนั่น
มากเลยครับ
คืบเลยเนาะ
เกือบ2คืบเบิ่งแหน่
เกือบ2คืบได้เลยครับม่านมันนี่ครับนี่คืบเครื่องคืบกว่าแล้วอยู่ขอมือเดียว2คืบ
แม่นบ่ โอ้ยตาย
ตัวนี้ผมจะ
ม่านมันมัน
ไปทั้งอุบลบรินสำหรับลงสีพิเศษสับ
อ่า
ผมเสียตู้เฮ็ด
ฮะ
เป็นตัวอย่างนี่ผมเสียเพิ่นเบิ่งนี่สิแนะนำมันคือกัน
อ่า
เขายินซี่เพราะว่าทีเพิ่นมองมันเฮ็ด
โอ้
เทศถึงมันที่เราก็ล่างครับ
ใส่ที่บ่หลายก็ปลูกได้เนาะดอกเตอร์
ที่บ่ได้
ไร่สองไร่
ดีหลายดีหลาย
เฮ็ดได้ทำได้
สิไปวิเชียนซาเพชรเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรเบิ่ง
คันพี่น้องสนใจก็ติดต่อได้เนาะ
ติดต่อมาบัดจังว่าคอยเคลียร์ครับ
ทาง YouTube ภูผาเมยเฮาเนาะ
ผู้ความเมื่อยห้องดอกเตอร์สุวรรณ
ช่องของเฮามีอยู่ครับช่องของเฮามีประจำอยู่ครับนี่ YouTube ภูผาเมย ครับให้คนทุกคนติดต่อได้ครับ24ชั่วโมงได้ไม่มีปัญหาครับ
ถ้าผลผลิตมันได้แล้วนี่จังสิบอกสูตรเฮ็ด เนาะ
อีกบ่โดนครับประมาณ
อีกบ่โดน
เดือนนี่ก็บ่ถึงเดือนนี่ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนี่
อันนี้เฮาเผยแพร่ไปเพื่อให้เกษตรกรเฮานี่มีความรู้เนาะให้มันเจริญให้
ครับผม ขั้นตอนการเฮ็ดจังไดมันสิเป็น
ผลผลิตได้หลาย
เมืองเอาพี่น้องเมืองเอาเนี่ยนี่ครับพี่น้องเมืองครับพี่น้องมันเป็นจังไง
มันใหญ่ขึ้นมาได้จังสี่จังไดเดี๋ยวจังว่ากันอีก
มันได้ร้อยหุ่นด็อกเตอร์
สมควรบ่ครับครับเบื้องนี่ครับ
ปุ่นเบิ่งเอาเบิ่งเอา
โอ้ มันใหญ่ดีเนาะดอกเตอร์
ขอเดี๋ยวแล้วครับนี่นะ
นี่บ่มีซ้ำนี่ได้แม่นเบิดทุกกอม่วนพุ่นพุ่น
แต่เราขอว่าเงา
พุ่นพุ่นแม่นเบิดพุ่นทางหลังด็อกเตอร์พุ่นแม่นเบิดพุ่นพุ่นพุ่น
มื้อเช้านี้เฮาก็มาบำรุงมันเด้มื้อเช้านี้เฮาก็มาฮอร์โมนเช้า
พุ่นพุ่น นี่คือแนวกันนกทั้งเทิงนี่กำลังเฮ็ดนี่
นี่ครับของสุวรรณผู้เมื่อเฮ็ดมา
เอา ดีดีหลาย ด็อกเตอร์มื้อนี้มาจากภาคใต้บ่ยอมเมื่อว่าซั่น
พิสูจน์มองว่านกอีก <laughs> พี่น้องมองว่านกผมเนี่ย
บัดด็อกเตอร์เพิ่นก็สิละลาได้บัดนี้เพิ่นขายของใจแล้ว <laughs> ฝากเด้อฝากช่องผู้ฟ้าเมื่อย
สิฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามซะ
ผมก็สิลงไปเฮ็ดแถวยะลาปัตตานีพุ่นนะครับให้พี่น้อง
อ่า
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
อ่า
ไปแล้วแม่นบ่ด็อกเตอร์
ไปแล้วครับ
ครับผมสุวรรณผู้ฟ้าเมื่อยล่าคือกันได้พี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวโอกาสดีๆผมสิมาพาเมืองใหม่เอาเท่านี้เนาะพี่น้องครับผมบ๊ายบาย